เขาคนนั้นของคุณรู้สึกอย่างไร และภูมิใจไหมที่มีคุณ เราจะมาดูพลังงานกันนะคะ ว่าเขานั้นรู้สึกยังไงกับคุณ และเขาภูมิใจไหมกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตหรือในความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะไพ่ใบแรกนะคะ ที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คือ King of Wands เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็น King of Pentacle นะคะแล้วก็เป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นโอ้ King of Cups เกิดขึ้น เป็นชาวธาตุน้ำก็คือเป็นชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดินและชาวธาตุน้ำเป็น King ทั้งหมด แม่เจ้า แล้วก็ Queen of Swords โหมาครบธาตุขนลุก คือมาครบหมดเลย มี King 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 แล้วก็ Queen ซึ่งคนคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ความรู้สึกที่เขามีให้ต่อคุณหรือฐานะการงานที่เขามีให้ต่อคุณในตรงนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะเรามองเห็นถึงว่าไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุไฟ เป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำหรือชาวธาตุลม บุคคลคนนี้มีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในทางด้านของสภาวะทางด้านการเงิน ทางด้านความรู้สึก แล้วก็ความคิด วุฒิภาวะ อายุในตรงนี้เรามองเห็นถึงความมั่นคงถึงความที่เขานั้นสามารถดูแลคุณได้ สามารถที่จะเหมือนกับอุปถัมภ์ค้ำชูคุณทำให้คุณนั้นมีความสุข และก็ทำให้คุณนั้นมีความเหมือนกับราบรื่นนะ เพราะในตรงนี้เรามองเห็นถึงว่าต่อให้คุณนั้นจะไม่สามารถที่จะประกอบธุรกิจได้ หรือยังไม่มีธุรกิจของตนเอง หรือยังไม่มีความมั่นคง คนคนนี้จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ หรือถ้าหากคุณนั้นต้องการที่อยากจะให้เขา support ในเรื่องของการเงินคนคนนี้ แล้วก็ความสุขสบาย ความเหมือนกับเพียบพร้อมในตรงนี้ได้ แล้วก็การตัดสินใจหรือเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นที่เหมือนกับผู้ปกครองอะไรตรงนี้ได้ คนคนนี้สามารถเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้ แล้วถามว่าเขานั้นรู้สึกอย่างไร เขาอาจจะดูนิ่งนะกับการที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกต่างๆในตรงนี้ แต่เขารู้สึกดีกับคุณมาก เขารักคุณ เขาต้องการที่อยากจะแบ่งปันในสิ่งที่เขามีให้กับคุณ หรือสิ่งที่คุณต้องการในตรงนี้เขาจะให้คุณ เขาต้องการที่อยากจะให้คุณนั้นมีความสุข และรู้สึกดีกับการที่มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ หรือเขานั้นรู้สึกดีอย่างมากกับการที่มีคุณ เขาพึงพอใจและเขาภูมิใจกับการที่จะตัดสินใจในการเลือกคุณมาเป็นคู่ครอง แล้วเรามาดูต่อกันนะคะว่า ยังไงอีก แต่ว่าในตอนนี้เขาอาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับ เราบอกได้เลยว่าเขาภูมิใจในตัวตนของคุณมาก เราไม่รู้แหละว่าเขาเป็นใครกันแน่ จะเป็นชาวธาตุไฟ ชาวธาตุน้ำ หรือชาวธาตุดิน ชาวธาตุลม เพราะว่ามาทุกธาตุเลยในตรงนี้ แต่ที่รู้ๆในตรงนี้ เขาศึกษาดูใจคุณ และเขาก็ให้ โอกาสคุณมาโดยตลอด ไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาด หรือทำอะไรก็แล้วแต่ จะนอกใจเขาไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น หรือจะเริ่มต้นอะไรมา มากมายหลายรอบในตรงนี้ แล้วแต่ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว เขาก็ให้โอกาส เขาก็กลับมา เขา เป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณนั้นอยู่ในสายตาเขามาโดยตลอด แต่คุณอาจจะไม่ได้มอบสถานะให้กับเขา หรืออาจจะยังไม่ได้คบหาดูใจกันจริงจัง แต่คุณอาจจะเหมือนกับมีโอกาสเหมือนกับไปเลือกคนอื่น หรือไปคบหาดูใจกับคนอื่น ใช้ชีวิตกับคนอื่นในตรงนี้นะคะ แล้วเขาคนนี้ก็ไม่ได้ติดอะไร ไม่ได้โกรธเคือง ไม่ได้ นำสิ่งนั้นมาเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็น เขาให้โอกาสคุณแล้วเขาก็เริ่มต้นใหม่กับคุณได้เสมอ ได้ตลอด ในตรงนี้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้ คุณอยู่ในสายตาเขา เขาพยายามที่จะให้ก่อเกิดความสัมพันธ์นี้มาโดยตลอด คุณจงรู้ได้เลยว่าการที่เกิดขึ้น หรือการเกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นในตรงนี้ คุณอยู่ในสายตาเขา เขาต้องการคุณมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นของใคร หรือคุณจะมีเจ้าของแล้วก็ตาม หรือจะอย่างไรก็ตาม เขาต้องการคุณ เขาอยากได้คุณ ถึงแม้คุณจะมีเจ้าของเขาไม่สนใจ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าคนคนนี้ เฝ้ารอคอย รอวันที่เหมาะสม เขาไม่ได้แย่งชิงคุณ เขาไม่ได้เข้าไป เหมือนกับทำให้คุณและคู่ของคุณนั้นแตกหัก แต่เป็นการเหมือนกับว่าเขาสอดส่องคุณ เขารอจังหวะ เหมือนเป็นลักษณะว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณนั้นได้รู้จักเขา และเขาพยายามที่จะเข้าถึงเข้าหาคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมีใครอยู่ก็ตาม แต่เขาก็จะมาวางตัวให้กับคุณได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพื่อน เป็นแค่คนรู้จัก หรือเป็นอะไรของคุณก็ตาม ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร จะอยู่ในสถานะใดก็ตาม เขาจะมาวางตัวให้กับคุณนั้นได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ เขาชอบคุณนะ เขาต้องการคุณนะ แล้วในวันนี้ที่คุณนั้นมาพบเจอเขา และคุณได้สานความสัมพันธ์กับเขา นั่นแปลว่าเขาพยายามมาโดยตลอด และในวันนี้ความพยายามของเขาได้สำเร็จแล้วนะคะ เขาเรียนรู้คุณ เขาศึกษาคุณ เขารู้จักคุณดี และคุณก็อาจจะรู้จักเขาแต่อาจจะไม่ดีมากพอ เพราะว่าคุณอาจจะไปโฟกัสกับสิ่งใหม่กับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ตัวตนของเขา แต่เขาโฟกัสคุณมาโดยตลอดนั่นเอง นะคะ แล้วคุณไปทำอะไรให้กับเขาพึงพอใจหรือภูมิใจหรือรักชอบมากขนาดนั้น ความเป็นตัวตนของคุณ ความก้าวหน้าของคุณ ความขยันของคุณ แล้วก็ปัญหาทุกสิ่งอย่างที่คุณนั้นผ่านพ้นมา เป็นความสนิทสนม เป็นการเหมือนกับลุยสู้มาโดยตลอด เขาเห็นถึงการโศกเศร้า เขาเห็นถึงความสดใสในตัวตนของคุณ เขาเห็นถึงการพัฒนาในตัวตนของคุณ พูดง่ายๆว่าเขาเติบโตมาพร้อมกับคุณ เขารู้จักคุณ เขาได้เหมือนกับเป็นการเหมือนกับ อาจจะเป็นในโลกโซเชียลที่เขานั้นติดตามคุณมาโดยตลอด คุณโพสต์อะไรเขารู้มาหมดเลย เขาอาจจะติดตามคุณมาตั้งแต่เด็ก และปัจจุบันนี้คุณอาจจะโตแล้ว คุณอาจจะมีความมั่นคงแล้ว จากเดิมคุณอาจจะเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งอาจจะเป็นนักศึกษา โพสต์ตั้งแต่ชุดนักเรียนในตรงนี้ แต่ในตอนนี้คุณอาจจะใส่สูทแล้ว อาจจะเป็นผู้บริหารแล้วในตรงนี้ หรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวไปแล้วก็ตามในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไร เขาคนนี้ได้ติดตามคุณตั้งแต่คุณยังไม่มีอะไรจนถึงคุณมีความมั่นคง มีความมั่นคง และเขาเห็นถึงการพัฒนาหรือการเติบโตของคุณมาโดยตลอด เขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับเขาได้รู้จักคุณ เขาอยู่กับคุณมาโดยตลอด เขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละ คือคนของเขาและเขาก็รักคุณมาโดยตลอด เขามีความผูกพัน เขามีความรู้สึกเหมือนกับเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ มาโดยตลอดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้การที่เขาและคุณในตรงนี้มีความผูกพัน มีความสนิทสนม มีความรู้สึกเหมือนกับว่าได้อยู่ด้วยกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมา คุณโศกเศร้า เขาโศกเศร้า คุณดีใจเขาดีใจ คุณมีความรู้สึกอย่างไร เขาศึกษาคุณ เขาติดตามคุณ เขาอยู่กับคุณมาในตรงนี้ เขามีความรู้สึกเดียวกับคุณ เขาคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่เคยปลอบใจคุณก็เป็นได้ และเขาคนนี้อยู่กับคุณมาโดยตลอด แต่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ในตรงนี้ก็ตาม แต่เขาอยู่กับคุณมาโดยตลอด และเขาก็พยายามที่จะอยู่กับคุณในตรงนี้ เพื่อที่จะแสดงตัวตน แต่เรามองเห็นถึงการที่ว่าตัวคุณอาจจะไปโฟกัสกับสิ่งอื่นมากกว่าตัวตนของเขา คุณอาจจะละเลยเขา คุณอาจจะไม่สนใจเขา แต่เขาก็มองว่าไม่เป็นไร เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกับประเด็นนั้น คุณจะสนใจเขาหรือไม่สนใจ แต่เขาขออยู่ตรงนี้เท่านั้น เป็นอารมณ์นั้นนะคะ เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่า เขาอาจจะมาเป็น FC คุณ อาจจะเป็นบุคคลทั่วไปสำหรับคุณในตรงนี้ แต่เขาไม่เคยคิดว่าคุณนั้นเป็นบุคคลทั่วไป เขาภูมิใจกับการที่มีคุณ เขาพึงพอใจกับการที่ได้อยู่กับคุณ หรือได้รับรู้เรื่องราวข่าวสาร การเคลื่อนไหวของคุณตลอดเวลาในตรงนี้นั่นเอง เขามีความรู้สึกว่าคุณนั้นมีความสดใส คุณมีความ พัฒนาและก้าวหน้า คุณมีความเหมือนกับไม่ได้อยู่กับที่ คุณมีอะไรให้ดู คุณมีอะไรให้ท้าทาย คุณมีอะไรมากมายให้เขานั้นได้เรียนรู้ บางทีบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้คุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวช้อยที่ทำให้เขานั้นกล้าที่จะตัดสินใจ หรือความเป็นตัวตนของคุณในตรงนี้อาจจะทำให้เขานั้นก่อเกิดความคิด create หรือมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เขานั้นอยากจะสร้างเพื่อคุณ เพื่อที่มอบให้กับตนเองเป็นพลังงานความพึงพอใจ หรือเป็นผลงานชิ้นเอกที่ทำให้เขานั้นมีความสุขมาก และแรงบันดาลใจในการที่ทำให้เขานั้นสร้างสิ่งนั้นเกิดขึ้นก็คือตัวคุณนั่นเอง นะเป็นพลังงานนั้น อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าตัวคุณนั้นคือแรง inspiration หรือเป็น แรงผลักดัน เป็นแรง ทำให้เขานั้น มีความรู้สึกที่ อยากจะไปต่อ อยากจะทำ อยากจะลุกขึ้นมาอะไรประมาณนี้ได้ เหมือนกับคุณคอยผลักดันเขาทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไร คุณคอยให้กำลังใจเขาทั้งๆที่คุณไม่ได้ให้ คุณอาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่า ไปสร้างพลังงานอะไรบางอย่าง พลังงานบวก พลังงานดี พลังงานความพึงพอใจ หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขานั้นคิดหรือฝันหรือคิดเข้าข้างตัวเองไปว่าคุณคือคนของเขา และเขาก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ และสิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังที่จะประสบความสำเร็จกลับดันประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับคำชมชีวิตของเขาดีขึ้นเพราะคุณ และเขาก็เลยนำสิ่งนี้ความรู้สึกนี้แหละ มารู้สึกต่อคุณ เหมือนกับว่าเขาชอบคุณ เขาหลงรักคุณ คุณคือแรงบันดาลใจของเขา และเขาก็คิดว่าเขาจะทำสิ่งนี้เพื่อคุณ เป็นพลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานที่เขานั้นคิดที่อยากจะทำสิ่งนี้เพื่อคุณ เพื่อที่จะนำสิ่งนี้มามอบให้กับคุณประมาณอารมณ์นี้นะคะ แต่เขาไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังหรอกว่าจะประสบความสำเร็จ หรือจะออกมาดีอะไรยังไง เพราะเขาคิดคาดหวังว่าเขาจะทำเพื่อคุณ เขาจะทำให้คุณ เขาไม่ได้ทำเพื่อตนเอง แต่สิ่งที่เขาได้รับในตรงนี้ก็คือผลประโยชน์ของตนเอง ก็คือได้รับคำชมผลงาน การเงิน สิ่งที่ดีภาพลักษณ์ที่ดีในตรงนี้เกิดขึ้น มีความภูมิฐานมากขึ้น ชีวิตของเขาดีขึ้น ด้วยแรงบันดาลใจที่ เขาเห็นคุณ เขาอยากจะทำเพื่อคุณในตรงนี้ มันทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เขาจึงได้รู้สึกดีกับสิ่งที่มี การพัฒนาชีวิต หรือทำให้ชีวิตของเขานั้นดีขึ้นในตรงนี้นั้นทำให้เขานั้นยิ่งรักคุณมาก นี่คือแรงบันดาลใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขานั้นรักคุณ นั่นเองนะคะ และเขาภูมิใจกับการที่มีคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ครอบครองคุณในตอนนี้ก็ตามนะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณจำเป็นจะต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูใจแล้วก็ ให้โอกาสกับเขาได้เริ่มต้น แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเขานั้นได้เข้ามาความสัมพันธ์ได้สานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ